สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง BB and Friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอร ซึ่งรวบรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันแมตช์ที่ หก ของเลกแรกค่ะ ซึ่งซาลิเย่นะคะพบกับความพ่ายแพ้มาแล้วถึง ห้า ครั้งค่ะ ชนะเพียงทีมเดียวนะคะ คืออิลแบงค์ค่ะ โดยแมตช์นี้นะคะซาลิเย่เนี่ยก็พ่ายให้กับ ที เอช วาย นะคะ หรือว่าเติร์กฮาวาเยอรี่นะคะ ไป ศูนย์ต่อสาม เซตค่ะ สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า นะคะ สิบหกต่อยี่สิบห้า และ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ค่ะ บุ๋มบิ๋มของเรานะคะทำไป สิบเอ็ด คะแนนค่ะ top score ของทีมนะคะ แบกทั้งเกมรับและเกมรุกค่ะ รองลงมานะคะคือบุตราค่ะ บอลเร็วเบอร์ เก้า นะคะทำไป เจ็ด คะแนนค่ะ คิมเบอร์รี่นะคะ และคัปล่าเออร์เดมค่ะ บีหลังเบอร์ สิบเอ็ด นะคะทำไปคนละ ห้า คะแนนค่ะ ส่วนเพียวๆนะคะทำไป สอง คะแนน เท่ากับอเลนาเวนนะคะ บอลเร็วเบอร์ สิบสอง ค่ะ ดูจากสถิติหลังเกมแล้วนะคะ ถ้าพูดว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยแบกทั้งเกมรับและเกมรุกเนี่ยก็ไม่เกินจริงนะคะ เกมรุกนะคะน้องได้ สิบเอ็ด แต้มค่ะ จากการตบ เก้า แต้มนะคะบล็อก สอง แต้มค่ะ คิดเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เกมรับเนี่ยรับบอลแรก ยี่สิบสาม ลูกค่ะ มากสุดในทีมนะคะ รับดี สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ รับดีเยี่ยม สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งถ้าเทียบกับคนที่ได้คะแนนสูงสุดของอีกทีมนะคะ น้องเปอร์เซ็นต์เกมรับและเกมรุกดีกว่าค่ะแต่อีกทีมนะคะเขากระจายช่วยกันทำคะแนนและช่วยกันรับด้วยค่ะซาลิเยนะคะเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเสิร์ฟจี้ใครค่ะ เพราะเก่งกันหลายคนนะคะ แต่ของซาลิเยนะคะที่ทำคะแนนได้หน่อยนะคะ ก็มีแต่บุ๋มบิ๋มของเราค่ะ จึงโดนเสิร์ฟจี้รัวๆเลยนะคะ ส่วนการเสิร์ฟนัดนี้นะคะ น้องก็ดีค่ะ เสิร์ฟแปดลูกนะคะ ไม่มีเสิร์ฟเสียเลย เรียกได้ว่าเสถียรนะคะ และรักษาฟอร์มตัวเองได้ดีมากค่ะ หากใครนะคะที่ดูการแข่งขันเนี่ยจะเห็นว่าเกมเหนื่อยมากนะคะ ไม่สนุกเลยค่ะ คนอื่นๆนะคะเหมือนจะถอดใจแล้ว แต่บุมบิมของเรายังสู้ทุกลูก เกมวันนี้ไม่ smooth เลยค่ะ โซนรับนะคะไม่ได้ รับลูกตบนะคะจาก ที เอช วาย เนี่ยไม่ค่อยได้ มือเซตนะคะก็ขาดขาดเกินเกินค่ะ บอลแรกบางลูกนะคะก็รับล้นนะคะไปให้อีกทีมทุบค่ะ โค้ชนะคะก็ดูจะแก้เกมไม่ถูกจุดเท่าไหร่ สลับคนแบบงงๆไปหมดนะคะ ระบบทีมทีมเวิร์กก็ยังไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ งานนี้นะคะจึงมีแฟนๆวอลเลย์บอลหลายคนนะคะ เรียกร้องให้ฤดูกาลหน้าเนี่ยบุ๋มบิ๋มย้ายทีมค่ะ อย่าเพิ่งด่วนเซ็นสัญญากับทีมใดนะคะ ซึ่งแอดมินนะคะคิดว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยมีทีมที่สนใจดีนบุ๋มบิ๋มแน่นอนค่ะ ทั้งลีกยุโรปนะคะ และลีกญี่ปุ่นค่ะ ขอให้บุ๋มบิ๋มนะคะ รักษาฟอร์มตัวเอง รักษามาตรฐานนะคะ เกมรับและเกมรุกของตัวเองไว้นะคะ ทีมกลางๆนะคะ ถึงทีมใหญ่ๆกว่านี้เนี่ยจะมองเห็นความสามารถของน้องแน่นอนค่ะ แอดมินนะคะคิดว่าบุ๋มบิ๋มเนี่ยสามารถอยู่ทีมที่ดีกว่านี้ได้ค่ะ อยู่ที่การตัดสินใจของน้องนะคะ แต่ไม่ว่าน้องนะคะจะเลือกยังไงค่ะ เราก็เคารพการตัดสินใจของน้องเสมอค่ะ และแอดมินนะคะก็อยากให้น้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะ วิ่งขุดทั่วสนามเลย มาดูกันว่าซาริเย่นะคะ จะแก้จุดบกพร่องเหล่านี้ยังไงค่ะ แล้ววันนี้นะคะแอดมินก็มีคลิปนะคะเป็นของแถมให้ดูนะคะ เป็นคลิปนะคะตบสามเมตรทรงพลังนะคะ รับเองตบเองของน้องบุ๋มบิ๋มค่ะ
Şeyma servisi kullandı. Merve Chatchuonmoksri'yi tercih etti. O da pipe atakta sayıyı buldu. Suzent kenara geliyor. Merve Nezir oyunda.
เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆที่บอกว่าแบกทั้งเกมรุกเนี่ยกับเกมรับนะคะ ไม่เกินจริงนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หากว่าคลิปนี้เนี่ยมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะแอดมินต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ พอดีว่าช่วงนี้นะคะแอดมินมีอาการเจ็บคอนิดหน่อยนะคะ อาจจะมีการพูดตะกุกตะกักบ้างนะคะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำนะคะ รบกวนช่วยกันกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ